เอาเลยครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง NICE EZ Gaming นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Metal Slug Awakening กันอีกแล้วนะในส่วนของหัวข้อคลิปวันนี้นะครับผมใครนะครับที่กำลังจะดันพลังอยู่เนี่ยแล้วก็เลเวลเนี่ยไปไกลแล้วใช่ไหมแล้วเราไม่รู้นะครับว่าเราเนี่ยจะดันพลังยังไงให้มันแบบว่าโดดไปมากกว่านี้นะครับให้แบบว่าไต่ rank ขึ้นไปบน top ๆเลยนะครับมันมีวิธีในการอัพพลังหรือว่ามีวิธีในการหาของหายังไงเนี่ยให้เราเนี่ยสามารถอัพเรื่องของเลเวลแล้วก็พลังไปได้สูงๆด้วยนะครับเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยมีบอกแน่นอนนะก่อนมาชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหากใครเนี่ยสนใจที่เติมเงินมือถือกับทางร้าน Easycard เนี่ยฝากกดที่ลิงก์ใต้คลิปด้วยนะครับเรามาดูในส่วนของเรื่องแรกก่อนเลยด้วยกันครับเรื่องแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของพวกตัวละครใช่ไหมตัวละครเนี่ยมันจะมีพวกตัวซ้ำกับตัวที่มันจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มอัปเกรดได้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตัวซ้ำเราก็สามารถอัพตราทหารเนี่ยให้ขึ้นไประดับที่สูงขึ้นได้นะครับยิ่งตราทหารเราสูงเนี่ยมันก็จะปลดล็อกในเรื่องของพวกเอฟเฟกต์การโจมตีอะไรพวกนี้ขึ้นมาด้วยนะครับถ้าใครเนี่ยที่ไม่ค่อยได้ใช้พวกตัวสีทองอ่าอย่างพวกตัวสีทองเนี่ยอย่างตัวระดับ rare เลยนะครับซึ่งผมไม่มีนะซึ่งถ้าใครที่เป็นสายเติมเนี่ยอาจจะหาได้ไม่ยากอยู่แล้วนะครับใช้โทเค็นเนี่ยมากสุดเนี่ยถึงห้าสิบอันเลยในการเปิดกาชาแต่ละทีนึงครับก็ไม่รู้ด้วยว่าจะออกหรือเปล่านะตัวซ้ำนะแต่ถ้าเป็นพวกสายเติมเนี่ยยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายฟรีแบบฉบับสายฟรีนะครับก็จะสามารถใช้พวกตัวสีม่วงหรือว่าตัวสีฟ้าที่เขาแจกมาเนี่ยมันก็มีความสามารถโดดเด่นแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเคลียร์คอนเทนต์ได้เยอะขึ้นแล้วนะครับผมอันนี้นี่เหมาะสำหรับสายฟรีเลยนะโดยที่ไม่ต้องไปอัพไปหาอะไรมากขึ้นเลยด้วยแล้วก็ในเรื่องของการติดตั้งก็จะมีในส่วนของพวกอุปกรณ์ต่างๆด้วยนะครับอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเราก็หาได้ตาม dungeon ทั่วไปนะครับผมพวกดันที่มัน drop พวกอุปกรณ์นะไม่ว่าจะเป็นพวกสีม่วงสีฟ้าเดี๋ยวมันจะมีสีพวกสีทองหรือสีอะไรพวกนี้ที่มันจะสูงกว่าในระดับนั้นนะครับก็คือมาให้เราด้วยแล้วก็จะทำให้เราเนี่ยมี status ที่ถือว่าโหดด้วยนะครับแต่ว่า status เนี่ยมันก็เป็น status สุ่มนะไอ้ตรงนี้เนี่ยจะมีขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้พวกรองเท้าสีทองหรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์สีทองเนี่ยก็จะมีให้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นสีม่วงลงไปเนี่ยก็ไม่มีนะสีม่วงสีน้ำเงินหรือสีเขียวนะครับจะไม่มี status สุ่มแบบนี้นะครับมันจะไม่สามารถสุ่ม status ตรงนี้ได้แล้วเราก็จะเสียในเรื่องของ status ตรงนี้ลงไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นในส่วนของการเลื่อนขั้นอย่างที่ผมบอกไปนะครับถ้าเกิดว่ายิ่งเราเนี่ยเปิดได้ตัวซ้ำบ่อยๆและดาวเยอะนะครับก็จะสามารถปลดล็อกพวก skill อะไรพวกนี้ด้วยนะครับแล้ว skill พวกนี้เนี่ยก็จะเข้าขั้นกับทางด้านของพวกอาวุธด้วยนะถ้าเกิดว่าอาวุธมันตรงล็อกของมันเนี่ยมันก็จะสามารถอ่า buff ตีขึ้นไปอีกได้ครับเห็นไหมเปิดใช้เงื่อนไขได้เลยนะว่ามันเนี่ยจะต้องใช้อาวุธประเภทไหนนะครับในการเอามายัดเพื่อกระตุ้นเงื่อนไขตรงนี้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมจะได้รับในส่วนของ damage เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรพวกนี้ด้วยครับในการทำอาวุธปืนให้มันเข้ากับพวก status ในตัวละครที่เรามีนะครับผม ส่วนในเรื่องต่อไปเนี่ยก็คือในเรื่องของแฟชั่นนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะ ก็จะมีสวยๆงามให้เราได้ใช้กันอยู่แล้วนะครับ ใครที่ชอบสายแฟชั่นเนี่ยก็ไปเปิดหากันได้เลย หรือว่าเติมอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ ในส่วนต่อไปเนี่ยก็คืออาวุธปืนนั่นเองครับ อาวุธปืนเนี่ยมีความสำคัญแบบมากๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าการอัปเกรดของมันเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดแค่ สอง อย่างนั่นแหละ แต่ว่าการอัปเกรดเรื่องเลเวลกับอัพดาวเนี่ยก็มีส่วนทำให้ตัวอาวุธปืนเนี่ยโหดมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราปลดล็อกเรื่องเลเวลไปที่สูงสุดถึงเลเวลห้าสิบแล้วกันอ่ะผมจะดูให้ มันจะเป็นการยิงบาซูก้าโดนต่อเนื่อง แปด ครั้งนะครับ โดนครั้งถัดไปเนี่ยจะสร้าง damage พิเศษเพิ่ม เอ ที เค ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่านี่ก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยอัปเกรดปืนให้มันสูงๆขึ้นด้วย แต่ปืนเนี่ยมันอัปเกรดได้ก็ต่อเมื่อเราต้องใช้พวกหนังสือในการอัปเกรดอาวุธปืนใช่ไหมอันนี้เนี่ยเราลง dungeon ยังไงมันก็ได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะ มันไม่ได้ยากเหมือนตอนที่แบบว่าเปิดหากาชาหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันใช้เวลานานหน่อยเขาจะเปิดได้อย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะเสียเวลาไปนิดนึง แต่ว่าอันนี้เนี่ยคือไม่ต้องซีเรียสเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราเปิดได้อาวุธปืนสีทอง หรือว่าสีส้มอะไรพวกนี้ก็สามารถอัปเกรดเพื่อเลื่อนขั้นเลเวลขึ้นมาได้เลยนะครับ ต่อไปในส่วนของการอัพดาว อันนี้ต่างหากล่ะที่เราเนี่ยจะต้องเปิดพวกปืนซ้ำเพื่อมาอัพดาวขึ้นไปนะครับ แต่ผมจะให้ดูอันสุดท้ายเลยนะว่ามันโหดแค่ไหนนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการบวกอัตราการสังหาร หรือว่าไม่ว่าจะเป็นพวก เอ ที เค หรือ damage เดี่ยวเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปในระดับสูงนะครับ จะทำให้ในส่วนของการอัพดาวอาวุธเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปืนทองก็ต้องไปสายเติมที่หนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเล่นแบบเก็บ stat ธรรมดาสบายๆเนี่ยก็ใช้เป็นพวกปืนสีฟ้าหรือว่าปืนสีส้มเนี่ยก็ได้เช่นกันนะครับ หรือว่าจะเป็นปืนสีม่วงก็ได้นะ อาจจะหาได้ง่ายหน่อยสำหรับคนที่แบบเป็นสายฟรีอะไรพวกนี้เลยนะครับต่อไปเนี่ยก็มาในส่วนของตัว core แล้วนะครับผมตัว core ก็จะมีด้วยกันอยู่ สอง แบบเหมือนกันนะ จะเป็นในเรื่องของการติดตั้งกับการอัปเกรดนั่นเองนะครับ การอัปเกรดเนี่ยก็หาได้ตาม dungeon ทั่วไปเหมือนเดิมเลยนะครับ แค่แค่ลง dungeon ที่ลงกับเพื่อนด้วยกัน สาม คนน่ะที่มีแบบ damage มี tank มี sup เนี่ยครับเราก็จะสามารถเอาตัวนี้เนี่ยมาบวกอัปเกรดได้ แต่เรื่องของการอัปเกรดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเลเวลบัญชาการเหมือนกันนะครับ เราจะสามารถอัปเกรดขึ้นไปให้เลเวล core เนี่ยมันสูงขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราต้องมีเลเวลบัญชาการถึง ยี่สิบอ่ะถึงจะบวกขึ้นไปได้ถึงอ่าบวกเก้าบวกสิบอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ต้องรอให้เก็บเลเวลตัวละครหลักเนี่ยให้สูงขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาตั้งตีบวก core ไป การตีบวก core เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มในเรื่องของ damage ให้กับอาวุธปืนที่เราใช้ประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสีในเรื่องของตัว core ด้วยนะครับผม อย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมใส่ตัวสีฟ้าเนี่ยก็จะดีกว่าตัวสีเขียวอยู่แล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมก็จะมีการบวก stat บวกอะไรที่มันสูงขึ้น แต่ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะขึ้นอยู่คุณผู้ชมนะบางคนอาจจะใส่แบบรวมกันไปเลยนะครับสามอันอันนี้สามอันแบบนี้ก็ได้ หรือบางคนเนี่ยอาจจะใส่แบบว่าที่เป็นแบบสีเดียวกันหมดเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับผมเป็นเซตเดียวกันไปเลยหกชิ้นนะมันจะมีในส่วนของเห็นไหมสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราใส่สี่ชิ้นนะครับเมื่อยิงโดนศัตรูเนี่ยบนตัวศัตรูจะมีสถานะผิดปกติทุกหนึ่งประเภทแล้วก็จะสร้าง damage ให้ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ เลย มันก็จะมีสถานะบอกนะครับว่าเราควรใส่กี่ชิ้นนะสองชิ้นสี่ชิ้น แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะใส่รวมเนี่ยก็จะแนะนำเป็นแบบว่าใส่เส้นนี้สี่ชิ้น แล้วก็ใส่เซตแบบนี้นะครับไปอีกสองชิ้นอย่างนี้ก็ได้ ให้มันเข้าแก๊ปกันนะครับไม่ใช่แบบว่าอย่างละสามอย่างละสามอย่างนี้นะมันอาจจะมี status แค่อันนี้อย่างเดียวไงเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องเลือกดูนะครับแล้วก็ไปใส่มันนะแล้วก็อีกอันนึงก็คือพาหนะนั่นเองครับพาหนะเนี่ยก็มีด้วยกันทั้งหมดนะครับหลายรูปแบบมากๆเลยซึ่งเราสามารถเลือกใช้สอยได้เลยนะครับว่าจะเอาพาหนะชนิดไหนบางอันเนี่ยมันก็ยังดูไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่มีมาให้เปิดใช่ไหมก็จะมีอยู่แค่ สองสาม อันเท่านั้นอันนี้ก็อยู่ที่คุณผู้ชมเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเรา login ครบเจ็ดวันเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็จะเปิดให้เราเนี่ยได้ขี่เข้าไปเล่นแล้วเหมือนกันด้วยนะและในสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของหลอดเลเวลนั่นนะครับบางคนเนี่ยอาจจะไปเลเวลยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วแต่วันนี้เนี่ยผมมีน่องไก่เยอะมากเลยนะครับยังไม่ได้ลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวหลังจบคลิปเนี่ยผมก็จะไปลงเหมือนกันอาจจะดันพลังได้สูงขึ้นถึง สองถึงสามหมื่นเลยก็ได้ตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายเติมเนี่ยอาจจะเวลสิบแปดเร็วกว่านี้นะครับผมเพราะว่ามันจะมีในส่วนของตัวน่องไก่เนี่ยที่ให้น่องไก่ได้เยอะนะครับแล้วเราเนี่ยก็จะสามารถซื้อน่องไก่ได้แค่สองครั้งต่อวันเท่านั้นเองพอซื้อหมดปุ๊บเนี่ยก็จะไม่ได้แล้วแล้วก็จะมีในส่วนของรายวันด้วยนะครับที่มาตอนเที่ยงมาตอนเย็นอย่างเงี้ยให้เรามารับน่องไก่ไปฟรีๆนะครับอันนี้ก็สามารถดันในเรื่องของเลเวลได้ไวขึ้นด้วยนะครับวิธีการดันเลเวลเนี่ยก็จะมีหนึ่งเลยคือ arcade นะครับ arcade เนี่ยคือลงทุกครั้งก็จะได้ทีละสองร้อยใช่ไหมแล้วมันใช้ทั้งหมดยี่สิบน่องไก่นะครับอันนี้เนี่ยก็อยู่ที่คุณผู้ชมแล้วว่าจะลงไหมหรือคุณผู้ชมจะไปลงแบบธรรมดาก็ได้นะครับที่เป็นแบบว่าให้เลือกลงแบบเป็นชั้นอย่างเงี้ยมันก็จะได้แค่หนึ่งร้อยแต่ว่ามันจะใช้น่องไก่แค่สิบเท่านั้นเองใครที่แบบว่าอยากดันเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี เนี่ยก็อาจสองอย่างนี้ไปก็ได้นะครับมันจะทำให้ อี เอ็กซ์ พี ตัวละครหลักของเราเนี่ยสูงขึ้นด้วยสุดท้ายเนี่ยวิธีการเพิ่มพลังก็ไม่พ้นในเรื่องของการเปิดกาชาเหมือนกันนะครับการเปิดกาชาเนี่ยก็สำคัญนะอย่างเช่นผมเปิดตรงนี้ไปสิบสองรอบแล้วใช่ไหมมันจะการันตีฮีโร่สีส้มเนี่ยออกมาก็ต่อเมื่อผมเปิดครบหกสิบครั้งนะครับผมอันนี้แหละขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยจะเก็บเรื่องของตัวที่ตีเนี่ยได้เยอะมากแค่ไหนนะครับถ้าเปิดแล้วก็ต้องมานั่งสุ่มอีกว่าไอ้สามตัวนี้เนี่ยตัวอะไรจะออกมานะครับเหมือนกันเลยแต่อย่าลืมไปนะครับว่าฮีโร่ตัวนี้ยังมีแค่ตัวสีส้มนะเพราะว่าขนาดอาวุธปืนเนี่ยยังมีสีเหลืองเลยหรือใครเนี่ยที่กำลังจะรอตัวใหม่อย่างไวโอเลตเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันที่กำลังจะเข้ามานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยรอติดตามเลยนะอาจจะเป็นตัวละครตัวโหดหนึ่งที่เราควรเล่นด้วยก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ